เอ้ย
เบิ่ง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 
ตั้งใจว่าสิมา
ผมมาแล้วลงทาง เดี๋ยวผมไปครับเดี๋ยวผมไปครับ
เฮ้ย
นี่นี่
หลงทางบ่เนี่ย
มันบ่มีหม่องสั้นแล้วครับพี่ท่าน เลยมามันมีหม่องสั้น
หลงทางแล้ว
พอแล้ว โอ้ยมันง่าปีนขอให้นี่เขาได้หาสอบด้วยว่ะ นี่มันเหมือนกันแล้ววะ
เป็นหยังมันหนูลงกินนั่นบ่
หนูต้องกิน
โอ้
มันยางลงมาหาบางหันว่า เฮ็ดหยังสั่นสั่นสอบกันเฮ็ดแล้วได้เลยว่าเฮ็ดแบบนี้ สั่นมือครับสั่นบ่รู้
หอนทองมาบาบเด้อเอาลูกเหรอ
แม่นบ่ เฮ็ดจักเทื่อเลย
ว่ามันจะยิบเอายิบขนออกกันจากกันก้นขวดเยอะมันว่าง
ไม่จอย โทษเอิ้นพระจันทร์ขึ้นมาไหมหากินข้าวซะกัน
เฮ็ดจักเทื่อได้แบบนี้
ของผู้ใดละบาด
มันเป็นหยัง มันเป็นหยังล่ะมันมันอะไรมาก ไม่ได้ขึ้นเหยียบติ
พันเตยครับฝีมือเพิ่นพุ่น เลี้ยงกันชายลายอยู่พุ่นนะ เอ้ง
ยิ่งบ่ถือบางตัวเด้อนี่
ขนาดขนาดนี้บ่ได้สุดโตได้เลยเพิ่นว่า แต่ซัวได้สุดโตนี่จังกว่านี้ <laughs> พุ่นน่ะเลี้ยงชายลายอยู่
จังเป็นเสียงล่ำดิ่ง
นะ
จางมัน
มันตะได้ปะ
เอาข้างๆเลย
เออเอาห่างๆ โอ้ยพุ่นน่ะเลี้ยงชายลายอยู่
อยากไปคุยมักเลยเฮ็ดจักเทื่อเลย มันเป็นหยังมันอะไรมาก
อย่างเดียวกินด้วยน่ะ
เขาเลี้ยงเนาะ ประมาณสี่กา
แบตผมหมดตัวนี่แหม
มานี่ หลายอย่างนี้นั่น
เอ้ยย่างหัวบัดนี้ อันนี้สุกแล้วบ่ซุ่มนี่
ครับครับสุกดี
โอ้ได้การได้การเลย โอ้หอมแล้วย่างหัวก็ได้
จังไงช่วงฝนเล็งมากอะไม่ยิ่งบ่ได้
เลี้ยง ขี่รถเข้าไป
นะครับมื้อนี้ก็กำลังคั่วหนูนะครับฟักหนู
ไปน้ำเขาคักเลยสักที่เที่ยวไปก็ไปไหม
เตรียม
โอ้ยผมก็เห็นอยู่เลย
เตรียมอ้อมนะครับ
ไม่ได้ว่า
เฮียสาคอนนี่จัดแล้วมื้อนี้เมนูหยังก่อนเฮียสาคอน
ขัวแห้งขัวดึกครับผม
คั่วคั่วครับว่าซั่นคั่วดึก
อ่าขัวแห้งขัวดึกครับผม
นี่จัดการเองเลยนะครับมื้อนี้
ครับขอขอมีโอกาสได้ขัวสู้กินจักไฟนะครับ
นั่น <laughs> ลงมือเองเลยนะครับ โอ้ยหนูเนี่ยมันขนาดเนาะ
ครับสุดยอดครับผม ที่นั่นใส่หมอนั่นนะนะ
ปีได้ครับเสียพักไปทางปีได้ครับ
โทษนะมันกินเขาเด้อไอ้นั่นเดี๋ยวจังหน่อยเป็นลม
ไปน้ำน้ำคล่อง
น้ำ
ตะไคร้ผมใช้แล้วเด้
อุ้ย
เบิ่ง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  นี่ละขัวใส่ เป็นไหน อี
อายะ
อุ้ยหอมหอมหอม